ธีเชิญธงกีฬาและธงสีขึ้นสู่ยอดเสา ลำดับต่อไปจะเป็นพิธีวิ่งคบเพลิง และในลำดับสุดท้าย นักกีฬาอาวุโสนำกล่าวคำปฏิญาณตนถือเป็นอันเสร็จสิ้นพิธีเปิดในวันนี้ค่ะ ขณะนี้ขบวนพาเหรดได้เข้าสู่บริเวณสนามแล้ว ซึ่งนำด้วยขบวนโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยเชียงราย ประกอบด้วยป้ายการแข่งขันกีฬา ป้ายโรงเรียน ป้ายคำขวัญ ขบวนธงชาติ ขบวนธงโรงเรียน ขบวนธงสี ธงชาติ ธงสีเหลือง ธงสีฟ้า ธงสีเขียว และธงสีแดงตามลำดับค่ะ ผู้ถือป้ายแข่งขันกีฬา เด็กหญิงปริยากรนามสว่าง นางสาวกัญญณัฐพิลันคำ นางสาวสิริสุริยาฟ้าเลิศ ผู้ถือป้ายโรงเรียน นางสาวจิดาภากาติก ผู้ถือป้ายคำขวัญ เด็กชายปรัชญาวันไกรโรจน์ เด็กหญิงปิยธิดาปุญจวบ เด็กหญิงชลดาหมูก้อน เด็กชายรักรัตน์สุทธศิลป์ นายภูมิพัฒน์ ตามวงศ์ นางสาวณัฐนรี สุขยืน เด็กชายณัฐนันท์ นามวงศ์ นางสาววริศรา ใจประการ คณะธงชาติ นายธิติ ท้าวคำ นายณัฐนนท์ วนาสินสมบูรณ์ คณะธงโรงเรียน เด็กชายสิปูล อุดมประเสริฐกุล เด็กชายพสุ เกตบุญลือ
คณะธงสี เด็กชายเตชิต สศรีสม เด็กหญิงอรศศิ กว้านสกุล นายจักริด หงส์คำ และเด็กชายพงศภัค ภัคนา ผู้ถือธงชาติ เด็กชายธนพิสิทธิ์ อุตสาหพันธ์ เด็กชายธนาดุล พงษาสกุลโชติ นายภูรี เขียวแก้ว และเด็กชายประกรณ์เกียรติ ชัยชุมภู ผู้ถือธงสีเหลือง เด็กชายจิรณัฐ ชัยแสง เด็กหญิงพิชชาอร ทองฤทธิ์ เด็กชายธนบูรณ์ จันทกูล และเด็กหญิงกชพันธ์ ณ น่าน ผู้ถือธงสีฟ้า นายจิรัตน์ เจริญอากานนท์ นางสาววลัยลักษณ์ มูลธิดา นางสาวจันทประภา อรชร และนางสาวกุลศินี รุ่งสวัสดิ์ ผู้ถือธงสีเขียว นางสาวชิโนบุ ฮาระ เด็กหญิงณัชชา แก้วไพศาล นางสาวพรฤทัย นินชน และนางสาวโสภิตนภา นาราศรี และผู้ถือธงสีแดง เด็กชายธนกร พันสวัสดิ์ เด็กชายพีม พานิชวัฒน์ เด็กชายราชรัตน์ ชื่นพงษ์ธรรม และเด็กชายหิรัญกฤษ ศักดิ์วีระวงศ์ครับ
ซึ่งต่อไปจะเป็นคณะสีโกเมนสีแดงค่ะ
ทะเลคราม งามตา รับหน้าร้อน นกบินร่อน เล่นแสง พลิ้วไสว คลื่นซุบซิบ โซเซ ซัดหาดทราย เริงระบำ รำร่าย รื่นครื้นเครง Say hi ทักทายชาวแคแสด Very glad to see you ในวันนี้ เป็นวันดีที่ได้ทำ activity So happy กีฬาสี